มาแล้วพี่น้องครับยามมื้อเช้า ตื่นเช้ามาก็ได้กินโลดเห็นบ่นี่บ่
ถ้าเลย
เห็นบ่มื้อวานเขาเจ้าสะออนแกงหน่อไม้ แต่บ่อยากนำว่าซั้นว่าโอ๊ยจักแม่นเฮ็ดเป็นตาแซ่บให้แซ่บอีหลี
เตาถ่านเนาะเนาะเฮ็ดแบบเตาถ่านเนาะ
เออแซ่บครับ
อันนี้เขาเอิ้นหยัง
สูบบักทั่ว
ถั่ว
เทั้งบักทั่วเทั้งบักเขือใส่ปลาทู
ยา ปลาทูอีก
แซ่บไปลูกสูบบักหลายพุ่น
ซุปซับพี่น้อง
บอกให้ลูกให้เต้าเขามาเอาอยู่
พู้นน่ะ
เด้อ
น้ำผัก
น้องจีนเดี๋ยวเด้อ
ขนมจีนน้ำยาด้วย โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง อยู่นี่พวกน้ำหนักข้อยขึ้นซุมื้อนี่ เริ่มอ้วนแล้ว นี่
น้ำหนักก็เราขึ้นสามโล
หนูกินให้ลงกลุ่มไหม
หมดแล้ว
ให้ลงกลุ่มเด็กๆไหม
ฮะ
ให้ลงกลุ่มเด็กๆไหม
ทางพู้นม่วนหยังน้อทางพู้น
อยากกินให้มาเอา เนาะ
พี่น้องเบิ่ง
พูดหน่อยๆก็เอาครับ
สะออนเนาะนี่ ป๊าดบักถั่ว เครื่องครบ อุปกรณ์ครบ พร้อมกิน
ลุง
พู้นน่ะ
เป็ดแล้วคืออย่างฮะ
สุดยอดครับ
ยาลุงบอก
อันนี้น้ำยา
ลุง
นี่เราเป็นขาว
น้ำยาอิหยังนี่ น้ำยาป่า น้ำยากะทิพร้อม อืม เอ้า คือหลายอย่างไปน่ะ มีฮอดเส้นอันนี้พร้อม มีขาว นี่ก็
แม่นี่บอกลุงโลด
ยัง ยาลุง
ย่าลุงมันบอก
จากเราเห็นแต่เฟซเราลุงรถเนาะ แต่บัดน่ะยังดอกลงไผ่
อ๋อ งานอาจารย์อันนี้อยู่นี่ หม้องซ่อมเครื่องเสียงไหม
อืม
เอาจ้ะ
ฮะ
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่หยังเกาะ เคยเอาเครื่องเสียงไปไลฟ์สด โดมเราแหม
ยังแม่
ผู้ใด
มึงพ่อแม่นะกิน เนี่ย ยังล่ะปิ้งปลาวาน
ตาสะออนกิน
มันกำลังมาเบิ่งมันกำลังมาเบิ่งเฮา
โอ้ยังยังยังเบิ่งยังอยากได้บ้านสวน
เนี่ย
นี่เบิ่งประจำแม่ เปลี่ยนอยู่
มันยังเด้งขึ้นมาเด็ก
อืม
เอ ไอ มันตรวจจับความคิดความอ่านเราเนาะ
เออความคิด
มันคือเก่งแท้วะเนาะ
อิสระเอา
มันรู้จักเดะว่าเราคิดหยังมันก็ขึ้นมาให้เบิ่งโลดแหม
เนี่ย
ตาสะออนเนาะพี่น้องเบิ่งแหน่
เฝ้าตรงนี้
อืม เป็นเฮ็ดอยู่น้อยๆผู้เดียวแม่
ป่นสามพี่น้อง
แม่
ตัวบักเทือ
ต้องเฮ็ดใหญ่
ถ้วยคำใหญ่ใหญ่
อืม
พี่น้องเนาะถ้วยคำใหญ่ อืม อืม
จอดรถ
ระวานใหม่
มันนักกลางนี่
หมดแล้ว
ว่านางกินเขา
บ่บานอีแม่หอย
คอยปลูกต้นประยุงไว้แล้วเด้เป็นแถว
อืมใหม่ ใครแน่อยู่ยังเอิ้นยังเอิ้นกันทันอยู่
กินแล้วเข้ามามันสุก
ใครแน่ใครอยู่ยังอยู่ระดับที่ดีอยู่
ปลูกแบบนี้บ่ได้
อันรุ่นแล้วย่างไกลแล้วก็คิ้วกรุบเลยว่าเนี่ย <laughs> คุยเอ๋แล้วบ่กินติ
กลับแล้ว
หืม บ่ต้องเอิ้นแล้วแล้วก็มากินแล้วก็มันต้องอยู่ ฮอดตีห้ามื้อก็บ่ทันได้อยู่เผาขยะนู่นนั่นนี่นู่นนี่นั่น
แม่เมื่อบ้านมาแล้วบ่
อ๋อนี่ห้าโมงมันแจ้งแล้วแม่เลยบ่เมื่อ
อ๋อ
ตอนแรกก็ชวนสู่ล่ะไปถ่ายถ้าไปถ่ายก็สิว่าแต่ชวนแต่สู่ไปถ่ายก็สิว่านะความหมายแม่นะ
อืม
ว่าซั้น คันสู่คันเธอพร้อมเธอมันพร้อมแปดโมงอยู่แล้วเธอก็ไปได้บ่ล่ะเราคือแบบว่าเราไปถ่ายเราก็กลับมาจั่งซี้แหม
อืม
ก็ประมาณ
แม่นไปนำกันจั่งซี้
อย่างต่ำก็ประมาณสองชั่วโมงอะ
แล่นรถชั่วโมงเดียว
อืม
ไปกลับสองชั่วโมง
ถ้าเราไปยามมื้อเช้าบรรยากาศมันดีผักเผือกมันก็บ่เหี่ยว
อืม อืม
อืมความหมายเนาะแม่เวลาเราถ่ายคลิป
นั่งจอดหมดแล้ว
หือ
ไปที่สวนบรรยากาศมันจะได้มาก
อืม
แม่น
ไม่อยากเข้าบ้านนี่ล่ะ ลมวีวีแล้วเรา อ๋อ
ไปจะเบิ่งนี่เนาะแหม ฝรั่งปลูกหมดเดะนี่ ฝรั่งปลูกหมดเลย
อืม
เนี่ย ฝรั่งปลูก เอาเลื่อนไปเลื่อนไปไปเจอควายเผือเบอร์ดึงตายห่าตายห่า
โอ้ยเนาะ
อืม
อันนี้เลี้ยงกุ้ง อืม
อืม
แตง
อืม
ถั่ว นี่แค่นี้ติดทาง น้องมันขายน้ำปั่น
อืม
อืมขายน้ำปั่นขายจั่งซี้ ขายก๋วยเตี๋ยวขายลาบขายก้อยขายต้มแม่แม่
อืม
ก็ฤดูกาลมาจะปลูกเปนอนในสวนไผ่
อา ดีอะ
ไปกินกุ้ง
อืม ตัวผู้
อืม ข้อยซื้อไปลงในกระชังนั่นปลาเขียวน่ะสามร้อยบาท
อืม
ซื้อนำป้าอยู่บ้านน่ะ
อืม มันสิเป็นจั่งซี้เห็นบ่
เพิ่นไปส่อง
อืม
เวลาเราไปถ่ายมันสิมีหมด มีปลา มี ในหนองนี่มีปลาดุกบักหลายหนึ่ง
เจ้าต้องเอิ้นข้อยไปเบิ่งงานมันบ่เจอคน
จ้ะ เบิ่งแหน่
กุ้ง
แซ่บ
อืม
โอ๊ย
อืม
มื้อข้อยสิเมือบ้านเรามีออกซิเจนเนาะ
อืม
ใส่ถังใส่ถุงใส่ใส่ออกซิเจนไป
แม่ไป อั่น ไปรับเขาเจ้ามาแม่นบ่ รับเขาเจ้ามาบัดนี้ ออกซิเจนมา
อืม
มา อั่น
มันส่งแพง
ตัวนั้นก็ตักใส่ไว้ท่าขายตัวใหญ่ไข่มันก็เอาออกไปลง
ข้อยเลยบ่เอา
ออกผ้าเขียว บ่เฮ็ดไปเฮ็ดมาฮอดบ่กินฮอดข้าว จ้ะ
ข้อยเฮ็ดงานถึงเวลาข้อยต้องฟ้าวเฮ็ดกลับคืนบ้านข้อยต้องไปเฮ็ดกับข้าวเพราะว่ายายก็ต้องรอกินน่ะ
อืม
ข้อยอยู่บ้าน
แม่นตั่วเนาะ
บางมื้อกลับจากสวนไปบ่ได้นั่งเลยเข้าครัวเลย
อืม
ตั้งหม้อลวกผักตำป่นตำหยังเออเอา
ว่า อาบน้ำ อาบน้ำนอนเนาะ
อืม
แม่นแต่เช้าเมียคือยามนอน
แม่น
แม้แต่มีความสุขนะ
มาใช่แดดร้อนๆไม่ออกค่ะเปิดแอร์ฉ่ำๆเลยนอน
อืม
อยู่บนบ้านมิดจีรีเลยยายเราก็จะหู
อืม
เลยบ่ต้องเอิ้นมันดอกยามเย็นมันนอนแล้วว่าแต่เป็นบ่ายๆออกมาอีกแล้วความปล่อยมาแล้วแต่งตัวใส่รองเท้าบูทได้อย่างเตรียมตัวแล้ว
จำหอนจะไปเลี้ยงกันเสา
แต่ว่าให้แล้วมือออกไปนอนที่หน้ากันอันร่มดีๆน่ะ
อืม
ผูกเปหอยผูกต้นนอนโอนโตนโอนโตนอยู่ผู้เดียวเจ็ดนั่นกันย่างลงไปซ้อมมึงปลากันดึกหัวอาหารลงไปนั่งเล่นอยู่กับปลาล่าสุดปล่อยกบสามตัวมันขึ้นมานั่งมึงเจ้าของตาเหลี่ยมเมาๆ
จำหอนเนาะ
อืม
ตั้งแต่กับหัวรอมันดิกบเลี้ยงนอนบ่ไปใส่มาใส่เป็นเนาะ
ว่าแล้ว หน้าลุงนภาคือหยัง
สิว่าข่อยเป็นบ้าติ
หน้าลุงนภาคือกบพี่น้อง
นะ
เนี่ย
เอ้ย เบิ่งเอาโลด
เฮ้ยกันบ่หาได้ได้ว่าบ่แค่นี้ถ้าบ่เว้าฟัง
คือบ่ล่ะ <laughs>
อืม กูน่าใจเขา